เฮ้ย
อันใดลูก
เราที่อยากบังแค
ใส่ แขว่าให้ขึ้นมาลูกแขลงไปแล้ว
ใช้เรื่องไปใส่
แขลงไปในน้ำลูก ปะ
อยากลงในน้ำ
หืม
อยากลงในน้ำ
คิดอยากลงในน้ำจังไดลูกแข
ไม่
ย่านแข
มันปลาคอบ่กินปลาคอตัวบ่กินนี่เนาะ ปลาขนาดปลาคอตัวนี้แขยังบ่กิน หันมาแล้วมาแล้วมาแล้วแขมาแล้วมาแล้ว ลอยมาแล้ว
มึงอีแขมึงอีแขแล้วลูกเร็ว
ใส่
มันเดอยู่ในน้ำพูนอยู่มันผุนลูก สัญญาณอินเทอร์เน็ตบ่ดีไหม บ่ชัด
พุ่นย่างไปหม้องท้ายถังขยะพุ่นสิเห็นไกลๆ
เห็นบ่ยายใจ
นี่นะ
เออแค่น้อยตัวนั้น
โอ้นั่นน่ะ
เห็นไหมมันมันมันทันโค้ง
จระเข้น้อย
ดีใจมากที่แต่ว่ามันดีเด้อ ยังไม่
เขียน้อย
ตัวนึงอ่ะ ว่ะว่ะกินหนาอยู่ว่ะ
มีอยากโตเดี๋ยวนี้
พูดไปอยู่
อย่าอย่าอย่าไปเด้อลูกเด้อ
ไปไปเดี๋ยว
อย่าไปโยน
ไก่
ใส่แค่
ยึกยึกยึกอย่ายึกไว้หมอเนี่ย
ใส่แค่
พูนลูกเห็นแต่หัวพุ่น
อันเดียวนี่เดียว
ไอ้คิดมันมันปัดใจเร็ว
จระเข้
เดียวเห็นแต่หัวน่ะ ใกล้ไปไหนว่างใดอ้าปากใส่ครับของรถ
ไอ้ที่เห็นบ่
เห็น
นั่นน่ะเห็นบ่
มีอยากโตเดี๋ยวนี้
เพราะว่าเจ้าก็เห็น
ที่ใจคือบ่เห็น
ฮะคิดเห็นบ่
แม่เพิ่นเงินเงินใส่บาท
ตอนแรกมึงมึงคือว่าเห็นกู
มึงก็มาเห็นกู
จระเข้มันก็
นั่นเดีหัวมันน่ะนั่นนั่น เห็นบ่
ดูร้อยพาไปด้วยอยู่
รอจีจอ
บ่กัดดอก
รอยตีมือ บอกไปกลัวมึง
เนาะมาที่
ไปลูกป้าไปให้อาหารปลาไปลูกป้า
พูดของน้ำไหมห้อง
เชี่ย
ไปฮี
มามาเบาบะมวนเด้อลูกมามามา
กิน
พาไปเฮ็ดบุญลูกป้าป้าไป มาจับมือแม่เร็ว
แล้วคนดีแล้วมาคิดจะไปบ้างป้า
ๆไปไปไปให้หัวอาหารปลาไป
ไปแล้วบักกี้แค่
ไปแล้วเด้อบักอีแขซั่น
ไปแล้วอีเขีย จระเข้จระเข้มันก็มาเห็นกู
จระเข้คือว่าเห็นกู
ไปหาพี่พี่ปา
ไปปลาเต้าอยู่ทางไหนบ้างเนี่ย
ทางไหนที่
ไปโบพาไปหาอาหาร
เลี้ยวนี่สิเลี้ยวขวาเพีย
สวัสดีค่ะ
โอ้ยบอกลาคุณท่องเด้อ
โอ้ย มาแบบหนาสดมาก
ลม
พาลูกไส้มาเฮ็ดบุญวัดเต่าใหญ่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
ฟองก็ได้เนาะ
ฮ้อน
แม่อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยอย่าเพิ่งยิงแม่
ย่างดีๆลูกชิลม
เบิ่งลิงแด้ ลิงเด้
ลอยตำเขาวันนี้รวมทวนเลย เห็นบ่ ไปปลาเลย ไป
โบเห็นหน้าเฟซบ่
แค่ขึ้นเด็ก หาเป็ดอย่างเบิ่งค่ะแล้วนี่
บัวโบอุ้มนั่งโบ
เห็นไหม
ให้โบอุ้มลูก
มานี่มานี่
คุณย่างไปโลด
โอ้แต่ดูคน
มาสอคุณบัวไล <laughs> ผ้าบ่
ไอ้ลูกจ้า
จำได้ไหม
เอียง
ใช่ลูกแม่ไม่เป็นเจ้าแม่นาคีก่อนพรเจ้าแม่นาคีก่อน
จับเอาหลานนะยาย
เจ้าแม่นาคี เอาเอาไปเจ้าแม่นาคีแล้วเขาเลยเร็ว
<laughs> มันสิล่มเด้
ตัวหมูมือยกมือว่ะ
โทรศัพท์มา จะถ่ายให้
นี่เขียนจังไหนเธอ อนาคอนดา
เขาเรียกงู
เจ้าแม่นาคี
นาคินเกิดปีงูตะลูกนาคินก็ต้องนับถืองูตะลูก
แม่คีกินกิน เจ้าแม่นาคี
จะไปหาไอเบล
ไปหาไอเบลให้ยัง
ได้เตาอ่ะตายแล้ว
เอาบักอันนี้ฟังบอก เอาทายแม่ไผจิทายก็แย่งกันอยู่ โบแล้วก็สิเข่ากับบ่เข่าได้ยึกยึกยักยักคักคักอยู่
ให้ไปทางไหนบ่
อยู่จังใดเนี่ย นี่ดิ
นั่นแหละ
เห็นไหมบ่ขอพรเจ้าแม่นาคี พี่ ขอพรที่ได้กวนบ่
<laughs> เจ้าแม่นาคีโบอยากได้ผัว <laughs> เอาผัวให้โบจะคนแน่
ดีกมัน
กล้องคือบ่ซัดโบ
แม่งนี่ลาอยู่
บ่
เข้าใจมั้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องตัวนี้กับถ่ายทอดสดอยู่
ยาเฝ้าขอพรจากเจ้าแม่นะคีก่อน
อะ เอาเอาคือขึ้นไปจังสั้นลูกยายนางไปเอาร้านนะยายนาง
ขอแล้วนะ
หนึ่ง
อยู่ตายไปน่ะ
สอง สาม
ไปเวลายิ้มมั้ง
หนึ่งสองสาม
แม่เบิ่งเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอ้ย
แห่งอยู่บัวตัวที่
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งสองสาม อ่ะพอ
เดี๋ยวมาพี่
มาโบท่าให้กูนะ
โอ้ อยากเห็นเจ้าแม่นาคีน้ำเขา ใส่เต้าลูก
ตายแล้ว
มีผุ่นผุ่นเต้าอยู่ผุ่นจังหลายลูกไปไปเบิ้งเต้าผุ่นไป
อยากเบิ่งชัดมาพี่
เอาไง
มันออกมา
อึ๊บอ่ะ ค่อยๆย่างลูกค่อยๆย่างสิล่ม คินมันสิล่ม
ไหน เนี่ย
ย่างดีๆเด้อ
ไอเอ็นเอ็น
ล่มล่ม
เห็นบ่
ไอ้ลูกบัง
เป็นหยัง โอ้กระต่ายบ่ลูก มาแม่อุ้มมา
มันลูกนี่
ครับครับ อึ๊บ
แต่ไม่โกนดอกกระนกที่แตงงูน่ะ
เห็นบ่ เห็นบ่
เราใช้ใช้เตา
กระต่ายลูกว่ามันเต่า
งูตะเภากะ
ไม่รู้ใช้เตา
ครับ พุ่นเต่าอยู่พุ่น
พอพอหลายพอแล้ว
ฉันอยากบัง
ไปไปเบิ้งเต่าน้องอยากเบิ้งเต่าเบล
นาคินนาคินเบิ่งบักสตังยายใจเป็นแบบนี้ล่ะเบลเบลนี่ล่ะบักสตังเป็นจังซี่เด้
กระต่ายอ่ะ
เออบักสตัง
ที่อยากไปบังนั่น
เบิกอะไรอย่าง
เอาเอาเอาผักให้เทผักให้มันเนี่ยเอาถุงไว้
พุ่นเขาให้เต่าสันดอก
ให้กระต่ายหั่นเนี่ย
มันไม่เตา
เมื่อยบ่
มวย
เมื่อยแล้วนะคินนั่น
เออเออเออ
อึ๊บเบิ้งแม่อุ้มดีๆ
โอ้ยใจยาก
โอคินจะย่างโอเคโอเค เฮ้ย
ไปบังน้ำ
คินจะย่าง ย่างดีๆมันจะล้ม นั่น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  คินอย่าแลนลูกอย่าแลนค่อยๆลงไป มาจับมือแม่เร็ว มันจะล้มมันจะล้ม จับมือแม่
จับหนัก
ผีเต่าอยู่ผี
จับหนักบ่
นกอ่ะ
นกที่นาจับหนักบ่
จากแล้วพ่อบ่เคยจับ
ไป
ยัง
ผีเต่าอยู่พี่ลูกอยู่พี่อยู่พี่ย่างพี่
พวกนี้เป็นเหมือนที่ไอ
มันเดเต่า เต่าตัวเบลิ่มเลย พี่พี่พี่มาพี่นะระวังขี่กระกือแล้วลูกขี่กระกือ เห็นเต่าปะ
ไม่ใช่ว่าเนี่ย
แท้เต่าแท้เหรอครับ ไม่ติดมัน เต่าเต่าเต่า พุ่นไปเบิ้งทั้งพุ่นลูก เบลอุ้มน้องไปยืนเบิ้งเนี่ยเบล
บีแล้วชิน
ระวังน้องตกลงไปเด้อ เต่าใหญ่
สวัสดี
เบิ้งน้องเด้อเบล มันบ่ตายดอกมันนอนสั่นแหละ
เอามันคือใจ
อันใดลูก มันบ่ได้ตายตัวลูกมันบ่ได้อันออกมา
เห็นไหม
ตัวใหญ่ลูกตัวใหญ่ กัดเด้อ <laughs> ถึกใจ
ปุ๊บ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 
แล้วชินมาพี่อีกแล้วแล้วชินโอ้แล้วชิน
เบิ่งน้องในเด้อ อยู่นี่บ่มีดอก
มันลงมาพี่บนเลี้ยวเนี่ยกระโดด
อืม
เต่า
มาลูกมามา อู้น้ำขึ้นตัวนี่ ไปเข้าไปให้หัวอาหารปลาไปลูกปะ
หัวใจ ใส่บังแผล ใส่จ๋า
เป็ดเป็ดชิ้นเป็ด ชิ้นเห็นเป็ดบ่
เต่าแท้เต่าปลอม
เต้าแท้ละเนาะ
ความบ่กิน
ตายแมงวัน
ฮัลโหล
โอ้ย เต่าอย่างออกไม่แพ้ คุณบัวไหลวะติ
เราเรียกแม่นะ
ไม่งั้นจะเบิ่งตัวนั้นตัวมึงไงเลยบ่ตาย
เออ
พักไปก่อนนกอันนี้ ชิ้นมาพี่แล้วชิ้นมันนกน้ำไอ้ตัว
คนกินนี่ฮะคนกินยังเด็ก
ตัวใหญ่มาก โบโบเบิ่งน้องเลยเด้อ ไปจับรังเขาเขาย่างมาหาแล้วน่ะ
เออค่ะโอ้ยโอ้โอ้มาตายแล้วบุ เป็นใครมัน ผมมาว่าเต้าอ่ะ เป็นตัวนั่นบ่ นี่ นี่นี่เป็น
มีตัวหน่อยป่ะล่ะ
อืม
เจ้าพ่อมันน่ะ เจ้าแม่
ไปแล้ว
อาบ
ไปบัง
ตะเป็นเตะเตะ
ตัวแท้บ่น่ะ
ตัวแท้ละเนาะ เอาตัวนั้นคือตัวใหญ่แท้บัดนี้
จับคอ
<laughs> เจ้าพ่อเต่าบ่
เหลือแม่แล้ว
มีแฮง